สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ หกร้อยเก้าสิบหก คลิปนี้พบกับโหดขั้นเทพ อิกคิวซัง ก.รุ่งธนเกียรติ ปะทะกับคาร์ดเบก ซูไบราอีฟ นักชกจากสหพันธรัฐรัสเซีย เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือ สองพันสิบห้า ในรายการไทยไฟเส้าหลิน อินไชน่า ที่เมืองเจิ้งโจว ประเทศจีน ในพิกัดน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกยกละ สาม นาที เพื่อไม่ให้เสียเวลา หาความรำคาญกับผมก็ปล่อยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกและไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสละลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โอ้โห เวทีแสงสีเสียงไทยไฟท์ King of มวยไทย เป็นยังไง อ่า ก็ ยี่ห้อช้างนี่แหละ น้ำดื่มช้าง มาแล้ว โอ้โห หมู่นี้ช่วงนี้ เรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าก็ดังซะเหลือเกินครับท่านผู้ชม อิคคิวซังไปเอา ผ้าจีวรใครมาคาดหัวเนี่ย มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัติและสถิติของนักมวย คาร์ดเบก ซูไบราอีฟ ผู้ไม่กลัวใคร นักชกจากสหพันธรัฐรัสเซีย อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัม ชกมา สามสิบสี่ ครั้งชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ เจ็ด เสมอ ศูนย์ ส่วนอิคคิวซัง ก.รุ่งธนเกียรติ โหดขั้นเทพ หรือจอมยุทธพเนจร อายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัม แสดงว่าต่อให้ หนึ่ง กิโลกรัม ชกมา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง ชนะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แพ้ สิบเจ็ด เสมอ ห้า อิคคิวซัง เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม อ้าว อาจารย์ยงยุทธ อภัยโสตกลงกติกาโน่นนี่นั่น เชิญเข้ามุมแม่ อาจารย์ยงยุทธก็ไปไกล ไปถึงจีน พี่เลี้ยงก็ให้น้ำให้ท่า มีอะไรที่ต้องถอดมงคล โอ้ย งานนี้ต้องขลังแน่ๆ ดูสิ ไม่ไม่รู้ว่าชายผ้าจีวรของนะของหลวงพี่ไหนเนี่ย เออ เอา อมเพียง เอาละยกแรกแหกหมานกางเกงดำ อิกคิวซัง ส่วนกางเกงขาวมุมขาวโอ้โหถีบซ้ายเข้าไปก่อนนั่นนะจระเข้ฟาดหางขี้เกียมฟาดหาง อ่ายังไงโอ้โหดูมาดเขาดิ อ่ากองจ้องกองจ้อง <laughs> ตัวเล็กกว่า <laughs> อ่า จะเรียกชื่ออะไรดีฝรั่งชื่อยาวเกินซูไบราอีฟนะซูไบราอีฟ เป็นยังไงโอ้โหเตะล่างอีกธรรมดานี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยเคยต่อยไทยไฟท์ลีกเพื่อที่จะหา ชิงชนะเลิศผู้ชนะว่างั้นเถอะในรุ่นนี้รู้สึกว่าจะสุดสาครเอาไปกินตอนนั้นอืม แต่ถ้าพูดถึงมวยสมัครเล่นของเขาเนี่ยแม่โชคโชนมาไม่เบา ฝีไม้ลายมือ ก็ไม่เบาอยู่แล้ว ซ้อมอยู่ค่ายมวยไทยในประเทศไทยนี่เองโอ้โหศอกด้วย แต่พูดถึงสไตล์การชกของอิคคิวซังนี่ไม่ต้องห่วงอืมมียี่ยวนกวนมาทาอยู่ตรงนี้เออ สร้างเสียงหัวเราะเสียงฮาก็อยู่ตรงนี้ <laughs> รวบรวมไม่อยู่คนเดียวน่ะทั้งดื้อทั้งมึนก็อยู่ตรงนี้อ่า อะไร บูลางผานก็อยู่ตรงนี้มีทุกดอกมีทุกอย่างโอ้ยนั่นธรรมดาซะที่ไหนจับขาได้ก็เตะตัดล่างเข้าไปทีนึง อาจารย์ยงยุทธสับมือชกต่อ ยังไงมวยคู่นี้ ผมจั่วหัวไว้อ่า เข่าลอยขั้นเทพแล้วก็ขึ้นมาสองขา ตอนไปนี่ก็สี่ขา มาสองขาแล้วกลับสี่ขามันยังไงคอยติดตามชมก็แล้วกัน นี่เป็นปริศนาเอาไว้ให้คิดกันเอาโอ้ยออกขวาไปดอกนี้ยังไง นั่นธรรมดาสักที่ไหนช่วงยาวกว่า อ่าเอาละโอ้ยนี่มวยคาดเชือกนี่เผยแพร่ไปถึงจีนเนี่ยอยากจะให้รู้ว่ามัดหนักโคราชฉลาดลพบุรีท่าดีชัยยาไวกว่าท่าเสา เป็นแม่ไม้อ่าเป็นท่ามวยไทยเออแบบโบราณมีทั้งหมดสี่ภาคด้วยเออเอาสิเอาสิ อืมขยับเข้าหาโอ้ยออกไหมออกไหมเออจับค้างคายังไงต่อโอ้ยกะโยนเข่า เอาสิเอาสิ ถ้ามาท่าเข่าเข่านี้มันก็ต้องมีอยู่ห้าแบบ งานนี้มีการ น็อกกันด้วยเข่าแบบเข่าลอยยังไงกันแน่ อยากจะพรรณนาอยากจะบอกว่าเอ้ย เออเข่ามีห้าแบบมีเข่าตรงเข่าเฉียงเข่าโค้งเข่าโยนแล้วก็เข่าลอยดูสิว่างานนี้จะตายเพราะเข่าอะไร <laughs> จับตาดูให้ดี มี ลอยไป เออยาวนักเลยอ้าวหมดยกสองเอ้าคือไอ้หมดยกแรก รีเพลย์ก่อนนี่ขี่เกี้ยมฟาดหาง จระเข้นี่แหละเอา ยังไง ขี่เกี้ยมก็จิ้งจกเนาะ <laughs> ปักเข้าไปปักเข้าไป ยังไงโดนไหมเขา โอ้ยดูดิกระโดดถีบ เฉยๆนี่แหละ ต่อยไม่ถึงก็เล่นถีบนี่แหละขายาวกว่าแขนดูสิ แม่ สูงต่ำกว่ากันเท่าไหร่เนี่ย แปดเซนติเมตรเอาสิ ร้อยเจ็ดสิบกับร้อยเจ็ดสิบแปดเอาละยกที่สองอย่ากระพริบตาครับพี่น้องมีสามยกแต่เราจะต่อยกันแค่สองยก พ่อเพราะมันฟ้าว <laughs> จะรีบไปไหนเสียบเข้ามายังกระเตะหน่อยยาวนักเหรอโอ้โหจับหัวมัน โยกหัวกดหัวมาตีเขาเฉยๆเนี่ย ตั้งการ์ดยังดีเตะนี่โอ้ อาวุธการเตะของเอ็กคิวซังเนี่ยดูรุนแรงนะครับเพราะเขาไปทั้งสะโพกไปทั้งศอก โจนเข่า ลอยมาจากสุรินทร์เลยอ้าวถึงจีนนู่นแหละโดนทีบสกัดไว้ด้วยขายาวๆ เอ็กคิวซังไม่ลดละความพยายามสั้นกว่าต้องเดินเข้าหาถอยหลังเป็นหกล้ม ยังไงปักปักโอ้โห เตะนี่เวียงไปทั้งสะโพกโอ้ เตะน่าน่าท้าทาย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 ให้เตะเดินไม่มีปัญหาโอ้โหมีอย่างนี้ด้วยเหรอเออเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะอืม มี มีท้าให้เตะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมเอาละ โอ้ยยั่วเลยยั่วเหรอยั่ว <laughs> เห็นไหมเห็นไหม แม่นั่นนั่นนั่น สุด คิวซังอ่ะจอบก็จอจอนั่นน่ะเอาละเอาละไล่เจ็บเนี่ยไม่ช้อยเจ็บฉากเอาสิเอาไปไหนจะไปไหนเพี้ยงมาจากสุรินทร์นั่น อืม มันเพี้ยงควายมามาไกลเหลือเกินท้าทายดีนักเอาสินั่นนั่นไปไหนวิ่งแล้ว <laughs> ยังยังยังไม่จบยังไม่จบแค่นี้ปากเข้าไป อย่าอย่านะ <laughs> เห็นไหมตัวใหญ่ๆโอ้ยเหนื่อยแทน ท้าทายเมื่อกี้ทำไมอ่ะไม่ท้าทายวิ่งเข้าไปไหน <laughs> เข่าลอย <laughs> เนี่ยเข่าลอยกันเทพเห็นไหมโอ้โหดูท่าทางยี่ยวนกวน <laughs> พระบาทาปักเข้าไปเห็นไหมเอ้า มีสโลไหมแม่ ท้าทายดีนักยกนี้ไปไม่ <laughs> ไปไม่รอด โอ้ยเหนื่อยแทนเลยอากาศร้อนๆอยู่โอ้โหยาวเหยียดขิ้งนิ่งเลยเสาโทรเลขล้ม โอ้โห เออเทน้ำกอกจมูกเขานั่นนะอืมระวัง รีเพลย์หน่อย โอ้ยอาจารย์กิรศักดิ์ปุพพชาติก็ไปถึงโน่นเลยเหรอนะ <laughs> เออ เรียบร้อย เอา เอ๊ะได้ดูรีเพลย์อย่างนี้ยังนี่เนาะเอามาสิอยากจะดูเหลือเกิน <laughs> จะจับมือชกอ่ะยกแล้วก็ยกมามาประกาศหาคนชนะนี่ดูรีเพลย์ก่อน ปักเข้าไป ยาวนักเหรอเออ ยังไงนี่ตรงที่ท้าทายให้เตะนี่เอง โอ้โหสีข้างอ่ะนะ ยังไงตอนนี่โอ้โหกระโดดศอกดอกนี้ เรียบร้อยอ่ะขอคารวะมิรักแฟนมวย อืม นี่ไงที่มาสองขาแต่ตอนกลับสี่ขาหิ้วปีกกันไปพิธีกรบนเวทีคุณเมทริวก็ประกาศไป ตามนั้นแหละ
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ